ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Universe วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Thairung TR Transformer สอง ปี สองพันยี่สิบหก รถ เอส ยู วี สายลุยสไตล์ดุดันที่โดดเด่น ตั้งแต่แรกเห็นด้วยดีไซน์ ทรงเหลี่ยมแข็งแกร่งบึกบึนรอบคันซุ้มล้อขนาดใหญ่กันชนหน้า หลังแบบออฟโรดแท้ไฟหน้าเลดทรงกลมที่ให้ลุคคลาสสิกผสมความทันสมัย พร้อมอุปกรณ์เสริมอย่างแร็ค หลังคาวินหน้า และสเนอร์เกิลที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์สายลุยอย่างเต็มตัวรถคันนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานหนักอย่างแท้จริง ด้านสมรรถนะ Thairung TR Transformer สอง ใช้เครื่องยนต์ดีเซล พื้นฐาน จากโตโยต้ามีให้เลือกทั้งขนาด สองจุดสี่ ลิตรกำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และรุ่นใหญ่ สองจุดแปด ลิตร ที่ให้พละกำลังมากกว่า สองร้อย แรงม้าเน้นแรงบิดจัดจ้านตั้งแต่รอบต่ำเหมาะทั้งการลากจูงการบรรทุก และการขับขี่ในเส้นทางทุรกันดารมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ พร้อมระบบขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อให้เลือกตามรูปแบบการใช้งานบุคลิกการขับขี่ จะออกแนวรถกระบะผสม เอส ยู วี ช่วงล่างแข็งแรงรองรับแรงกระแทกได้ดีเหมาะกับทางฝุ่นทางโคลน และเส้นทางสมบุกสมบันแม้บนถนน เรียบอาจไม่ได้นุ่มนวลเท่ารถยุโรปแต่ถ้าเป็นทางลุยแล้วรถคันนี้พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ภายในห้องโดยสารเน้นความกว้างขวางและใช้งานได้จริงมีให้เลือกทั้งแบบ ห้า ที่นั่ง เก้า ที่นั่งและสูงสุดถึง สิบเอ็ด ที่นั่งเหมาะทั้งครอบครัวใหญ่ ธุรกิจ รับส่งหรือสายเดินทางไกลวัสดุภายในเน้นความทนทานแข็งแรงใช้งานง่ายรุ่นท็อปมาพร้อมเบาะหนังหน้าจอระบบสัมผัส รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบปรับอากาศแบบแยกโซน และพื้นที่เก็บสัมภาระที่ปรับได้หลากหลายแม้จะไม่หรูหราระดับพรีเมียมแต่ตอบโจทย์เรื่องความอึดถึกและใช้งานได้จริงในระยะยาว ในเรื่องของราคา Thairung TR Transformer สอง อยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยอุปกรณ์และจำนวนที่นั่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับ เอส ยู วี สายลุยขนาดใหญ่ที่ผลิตในไทย และมีสมรรถนะจริงจังหากคุณกำลังมองหารถที่มีบุคลิกโดดเด่นแข็งแรงบรรทุกได้ขับลุยได้จริง และไม่ต้องจ่ายแพงเท่ารถนำเข้า Thairung TR Transformer สอง คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมาก สรุปแล้ว Thairung TR Transformer สอง ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถ เอส ยู วี ที่เหมาะกับคนที่ต้องการความอเนกประสงค์ความดุดัน และความพร้อมในการใช้งานหนักไม่ว่าจะเป็นสายท่องเที่ยวสายลุยหรือใช้งานเชิงพาณิชย์รถคันนี้ตอบโจทย์ได้ครบขอบคุณทุกคนที่รับชม Auto Universe อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณอยากพารถคันนี้ไปลุยที่ไหน เป็นที่แรกครับรถบ้าน